เฮ้สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอ ไม่ว่าจะเป็นสมัยประถมมัธยมหรือแม้แต่ตอนโตแล้วก็ยังมี ก็คือเรื่องโดนเพื่อนล้อชื่อพ่อชื่อแม่ โคตรจริง มันโคตรใกล้ตัว ฟังแล้วดูเหมือนขำๆ เหมือนไม่มีอะไรนะ แต่ตอนอยู่ในเหตุการณ์น่ะ แม่งเจ็บจี๊ดแบบบอกไม่ถูกเลยว่ะ ผมเองก็เคยโดนมากับตัวหลายครั้งมาก จนบางทีก็จำไม่ได้ว่ากี่ครั้งอะไรเงี้ย แต่จุดเริ่มต้นของมันนะที่จำได้แม่นๆนะก็คือว่าแบบ เราอาจจะส่งการบ้านหรือว่าส่งข้อข้อมูลส่วนตัวให้กับอาจารย์หรือคุณครูอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนมันไปแอบดูเว้ยพอรู้เท่านั้นแหละ อือหือ เปิดประเด็นทุกเช้าทุกคาบเรียน ย้ำชื่อว่าผมอะรัวๆรัวๆรัวๆทั้งวัน ในช่วงแรกๆผมก็ปล่อยไปนะเออ แต่เอาเข้าจริงๆข้างในเราเนี่ยมันไม่โอเคเลย เพราะว่าเหมือนเขามาล้ำเส้นครอบครัวเราอะ แล้วที่เซ็งพอเราพูดอะไรกลับไปเนี่ย ก็เอ้ยหยอก ล้อเล่นเฉยๆคือมันจบยากเพราะ พวกเนี้ยแม่งสนุกกับปฏิกิริยาเรา และนี่ไม่ได้เป็นแค่เรื่องส่วนตัวผมนะ มันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับเด็กเกือบทุกห้อง ทุกโรงเรียนด้วย นักจิตวิทยายังเคยบอกว่าสิ่งที่ห้ามมากที่สุดจะเป็นสิ่งที่เด็กอยากลองมากที่สุด นั่นแหละ ชื่อพ่อแม่ก็คือปุ่มลับสุดๆของเด็กไทยเลย เพื่อนกดตุ่มปุ๊บมีเสียงปั๊บ เห็นเราโกรธเห็นเราหน้าแดงนั่นแหละคือโบนัสของพวกเขาเลย พูดจริงๆมันเป็นเรื่องที่เล่นกับพื้นที่ส่วนตัวแบบสุดๆ เพราะพ่อแม่คือเส้นขอบเขตที่เราไม่ค่อยให้ใครมาล้ำอยู่แล้ว สมองโดยเฉพาะอะมิกดาลามันสั่งป้องกันทันที เหมือนมีเสียงไซเรนในหัว ผลคือทั้งโกรธ ทั้งอาย ใจเต้นแรงมือสั่น คืออารมณ์มันมาเต็มก่อนเหตุผลที่จะมาด้วยซ้ำ บางคนเลือกที่จะเงียบ บางคนสวนกลับ บางคนเดินไม่ตบ ผมเองก็เคยคิดแบบนั้นนะ อยากจะรู้เอาเก้าอี้ไปฟาดให้มันจบๆไป ดีไหม แต่ก็คิดอีกที ถ้าเราทำแบบนั้นน่ะ มันก็ เหมือนว่าจะโดนเรียกผู้ปกครองไหม มันจะเรื่องมันจะใหญ่ไหม และลึกๆก็รู้ว่าเพื่อนเรามันไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะฆ่าใครอะไรขนาดนั้น มันแค่กวนตีนเราเฉยๆ แต่บอกก่อนเลยว่าตอนอยู่ในจังหวะนั้นน่ะ เราไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอก ความรู้สึกมันพุ่งขึ้นมาก่อนเหตุผลเสมอ แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งนะที่ผมต้องเล่า เพราะผมไม่ได้เป็นคนดีอะไรขนาดนั้น บางทีพอโดนบ่อยๆแล้วก็เอาคืนครับ เช้าโดนล้อชื่อพ่อ บ่ายผมสวนกลับเป็นชื่อแม่มันบ้าง ตอนแรกๆก็ขำนะ แต่กลายเป็นสงครามย่อมๆของห้องเรียนเลย ทั้งวันยังโดนกันไม่หยุด บางครั้งยืดกันเป็นอาทิตย์ บางทียืดเป็นเดือนๆ ก็ยังวนอยู่มุกเดิมๆ เหมือนเป็นซีรีส์ประจำห้องไปเลยอะ แต่พอคิดทีหลังมันไม่จบสักที มันกลายเป็นนิสัยที่ทำให้ทั้งห้องเสียเวลา เสียทั้งอารมณ์กันฟรีๆ คนอื่นที่ไม่เกี่ยวก็อึดอัดไปด้วย ประสบการณ์นี้สอนผมชัดเลยว่าการสวนกลับ อาจทำให้รู้สึกสะใจในตอนนั้น แต่ยืดให้มันยาวกว่าเดิมอีกหลายเท่า บางทีมันทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาไปเลย ทั้งๆที่ตอนแรกเราเป็นฝ่ายโดนซะเองนะ จนสุดท้ายผมต้องหาเทคนิคใหม่ ซึ่งเอาจริงๆ คือ work กว่าทุกอย่างที่ลองมา นั่นคือการเล่นมุกกลับไปเว้ยแต่ไม่แรงนะ จำสูตรนี้ไว้เลย ยิ่งเราไม่เดือดเกมจะจบไวมาก เพราะสิ่งที่เพื่อนอยากได้คือปฏิกิริยาโกรธของเรา ถ้าเราไม่มีให้ เพื่อนจะหมดสนุกทันที ลองยกตัวอย่างสักหน่อยนะคือว่าถ้าเพื่อนแซวชื่อพ่อเราชื่อแม่เรา เราก็อาจจะ อืมก็ชื่อหล่อดีนี่ เอ้ยชื่อใครวะเท่ดีอ่ะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเพื่อนถามว่าชื่อพ่อชื่ออะไรเราก็ย้อนกลับไปว่า ก็ชื่อหล่อกว่าแกหน่อยนึงอะอะไรอย่างเงี้ยพูดนิ่งๆแบบยิ้มไม่สะเทือนใจ บางทีใช้คำสั้นๆก็พลังทำร้ายสูงมาก ผมเคยยิ้มและพูดสั้นๆว่า โอ้โหคิดได้แค่นี้เหรอ ทั้งห้องเงียบเหมือนกดตุ่มปิดเสียง คือมันได้ผลเพราะเราไม่ให้พื้นที่ที่เขาต้องการเว้ยคือความเดือด แต่ต้องย้ำว่าเคล็ดลับสำคัญคือ อย่าขึ้นเสียง อย่าทำท่าจะต่อย เพราะถ้าเขาเห็นว่าเราเดือดอ่ะเขาจะยิ่งสนุกกว่าเดิมเว้ย มุกเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ใครเจ็บแต่ส่งสัญญาณเตือนชัดๆว่ากวนได้แต่ไม่ได้สะเทือนใจเราเว้ย อย่างไรก็ตามการใช้มุกสวนกลับบางทีก็ไม่ได้ผลทุกครั้ง บางครั้งเพื่อนก็ล้อแรงเกิน หรือบางครั้งเราเองอาจจะมีปัญหาในครอบครัวที่มันซีเรียสจริงๆ ตอนนั้นน่ะเราย้อนมุกกลับไปอ่ะคงไม่พอแน่นอนเราต้องมีวิธีที่จริงจังกว่านี้ หรือแม้แต่ขอให้ครูช่วยจัดการ ซึ่งเรื่องพวกนี้เราจะไปคุยกันในช่วงต่อไปแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมอยากจะบอกทุกคนว่า สิ่งสำคัญคืออย่าไปปล่อยการล้อเล่นเล็กๆอ่ะลุกลามจนกลายเป็นนิสัยประจำกลุ่มของเราเว้ย เพราะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเสียโดยไม่รู้ตัว ได้บางครั้ง ทำให้คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องต้องทนอยู่กับบรรยากาศตึงๆโดยไม่จำเป็น ดังนั้น ครึ่งแรกที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยคือภาพใหญ่ของเหตุผล ความรู้สึก และวิธีรับมือเบื้องต้นที่ผมเคยลองมาแล้วและมันได้ผล ใครที่เคยเจอปัญหาแบบนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูได้ ไม่ต้องเอาแบบผมเป๊ะๆก็ได้นะแต่ แค่ให้คุณเป็นคนคุมเกมไม่ใช่ให้เกมมาคุมคุณเว้ย เดี๋ยวช่วงถัดไปผมจะพาไปลึกกว่านี้ ว่าถ้าเรื่องนี้มันแรงขึ้นจริงๆอ่ะเราควรคุยยังไงตั้งขอบเขตยังไงแล้วจะคุมอารมณ์ให้ได้ยังไงแม้จะใจเราเดือดมากๆอ่ะต่อกันเลยครับ การล้อมันไม่ได้หยุดอยู่กับที่มุกเบาๆหรอกบางวนมันแรงขึ้นเรื่อยๆแบบตั้งใจให้เราเจ็บ บางทีมันกลายเป็นนิสัยแกล้งที่ฝังอยู่ในกลุ่มเพื่อนเราโดยไม่รู้ตัวเว้ย ตรงนี้เนี่ยที่ผมว่าต้องเปลี่ยนวิธีรับมือจากขำๆไปสู่การตั้งขอบเขตแบบจริงจัง สิ่งแรกที่ผมเรียนรู้คือพูดตรงๆด้วยน้ำเสียงที่นิ่งแต่ชัด ผมเคยลองแล้วนะและมันได้ผล ไม่ต้องตะโกนไม่ต้องทำหน้าดุ แค่พูดว่าเฮ้ย เรื่องครอบครัวขอไม่เล่นนะ เสียงเรียบๆตรงไปตรงมา เหมือนมันมีพลังมากกว่าที่คุณคิดอะ หลายคนหยุดเลยเพราะไม่ได้เจอคำว่าไม่โอเคแบบนิ่งๆแบบเนี้ยบ่อยๆ อีกวิธีคือดึงเพื่อนสนิทเข้ามาช่วย ถ้าในกลุ่มมีใครที่เราสนิทจริงๆ ลองคุยกันเงียบๆบอกไปว่าเออฝากบอกหน่อยได้ไหมว่าเราไม่โอเคว่ะ เพื่อนที่รู้ใจอ่ะจะเป็นเหมือนกำแพงช่วยเบรกมุก โดยที่เราไม่ต้องเผชิญหน้าคนเดียวเว้ย บางทีก็ทำให้เรื่องมันจบเร็วมาก เงียบเร็วมาก แล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าบางครั้งผู้ใหญ่ก็จำเป็น ผมเคยเจอเคสที่เพื่อนล้อจนแบบถึงกับร้องไห้ ทุกวันก็ยังมีคนแซวต่อไม่หยุด สุดท้ายก็ต้องให้ครูมาช่วยคุย ไม่ใช่ว่าเราอ่อนแอนะ แต่บางทีมันเกินกว่าเด็กอย่างเราจะคุมได้เว้ย การขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความพ่ายแพ้เว้ย แต่คือการตัดไฟก่อนที่มันจะลามเป็นเรื่องใหญ่ อีกอย่างที่ผมเจอและที่สำคัญที่สุด คุมใจตัวเองให้อยู่ ฟังดูง่ายแต่ทำยากสุดๆ ผมเคยมีประสบการณ์ที่เกือบหลุดมาแล้ว วันนั้นเพื่อนเริ่มแรงกว่าปกติ ผมถึงขั้นคิดในหัวเลยว่า จะลุกเอาเก้าอี้ไปฟาดไม่ให้มันหยุดเลย แต่ภาพในหัวมันผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ครูเรียกไปคุย พ่อแม่เสียใจ เพื่อนในห้องมองเราเปลี่ยนไป ถึงขั้นอาจจะมีคดีความ หรือว่าอาจเพื่อนอาจจะเอาคืนก็ได้ จากการใช้กำลังอ่ะ พอนึกถึงอนาคตที่จะตามมา มันหยุดแรงในตัวได้ทัน ไอ้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าการไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงอ่ะ คือการชนะที่แท้จริงเว้ย มันอาจจะดูไม่สะใจในตอนนั้น แต่ถ้ามองไกลๆ มันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราไม่ได้ปล่อยให้คนอื่นมาคุมอารมณ์เราได้ ผมยังสังเกตอีกอย่างคือ บางครั้งเพื่อนที่ชอบล้อเราแรงๆอ่ะ ก็มีเรื่องของเขาเอง อาจจะเป็นเพราะที่บ้านเขามีปัญหา หรือเขาอยากได้ความสนใจ บางคนล้อเพื่อปิดบังความมั่นใจของตนเอง การเข้าใจจุดเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมนะ แต่ช่วยให้เราไม่ต้องเอาเรื่องเขามาเป็นเรื่องของเราเว้ย สิ่งที่สำคัญสุดท้ายคือรักษาความสัมพันธ์ หลังเหตุการณ์ เพราะเราต้องอยู่ในห้องเดียวกันอีกนานเป็นปี บางคนอาจจะมาขอโทษ บางคนอาจจะทำเป็นลืม เราเองก็ต้องเลือกได้ว่าจะให้อภัยหรือเว้นระยะ สรุปง่ายๆจากทั้งหมดที่ผมเล่ามาคือ หนึ่ง ถ้าเรื่องยังไม่หนักมาก ลองใช้มุกเบรกกับเพื่อนได้ เล่นกวนแต่ไม่ต้องเจ็บ สอง ถ้าเริ่มแรง ต้องพูดตรงๆ ตั้งขอบเขตให้ชัด อาจดึงเพื่อนสนิทหรือครูเข้ามาช่วย สาม คุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ เพราะกำปั้นไม่เคยแก้ปัญหาให้จบเร็ว มีแต่จะทำให้เรื่องใหญ่ขึ้น และอาจจะโดนกำปั้นของมันคืนด้วย และสี่ เข้าใจว่าเบื้องหลังของคนล้ออาจจะมีปมของเขาเอง อย่าเอามาเป็นภาระใจของเราเลย ทั้งหมดนี้ไม่ง่าย ผมเองก็เคยพลาด เคยเถียง เคยเจอสวน ยืดเยื้อเป็นเดือน แต่พอมองกลับไปเนี่ย ผมเห็นเลยว่าการไม่เอาคืนด้วยแรงคือวิธีที่ใช้พลังใจสูงมากกว่า และคุ้มค่ามากกว่า เพราะสุดท้ายแล้วนะ ความสนุกของเพื่อนที่ล้อเราอ่ะ จะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อเราให้ปฏิกิริยาเว้ย ถ้าเราไม่ให้ปฏิกิริยา มันก็จะหายไปเอง เหมือนเราเอาเชื้อไฟออกจากกองนั่นแหละ ผมอยากฝากไว้กับใครที่เจอสถานการณ์นี้ว่า เราเลือกได้เสมอว่าจะให้เรื่องนี้อยู่ในชีวิตเรานานแค่ไหน มุกขำๆอาจช่วยให้บรรยากาศเบาลงได้ แต่การตั้งขอบเขตและคุมใจตัวเอง คือสิ่งที่ทำให้คุณเดินต่อไปได้แบบไม่ต้องแบกอะไรไว้เลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังกัน หวังว่าเรื่องนี้จะช่วยให้หลายคนเจอวิธีที่รับมือที่เข้ากับตัวเอง แต่ถ้าใครมีเรื่องที่โดนล้อแบบเด็ดๆ หรือมีวิธีแก้เผ็ดแบบเจ๋งๆ คอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังหน่อย ผมชอบอ่านมากๆ ของทุกๆคนจริงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ